มาส่งมอบรถจริงๆ ไม่ต้องใช้แสดงอิน รอดหรือไม่ไปดู
อ่ะเริ่มเลยครับ ก็มันมีสลักอยู่ตรงตัว Z นะครับ ขวาไปซ้ายแล้วก็ดันขึ้นได้เลยครับ ก้านอยู่ซ้ายรูอยู่ขวานะครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่าๆก็ดีขึ้นสองอย่างคือหนึ่งโดนน้ำได้แล้วล้างได้เลย อัดฉีดก็เต็มที่นะครับ แต่ว่าเอากล่องมันแห้งนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็หาพวกพลาสติกมากั้นไม่ให้น้ำมันเข้าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สองเชื้อเพลิงที่เติมเนี่ยเติม บี ยี่สิบ น้ำมันราคาถูกได้ ตัวเก่าๆเติมไม่ได้ตัวนี้เติมได้เลยนะครับ นอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ ช่างเก่งกว่าผมอีก อันนี้ตัวยูโรสี่นะขับอย่างเดียวเลย ตัวยูโรห้ามันต้องคอยกดเตือนก็อยู่ระหว่างสองจุด พอดีมันวิ่งมามันดูไม่ได้หรอกครับผมหมื่นโลก็เข้าศูนย์ที่นึงนะครับ เดี๋ยวผมทำคูปองส่วนลดให้แปดร้อยบาทห้าครั้ง หมายความว่าเอาเงินไปสี่เท่าสองใบมีเงินทอนกลับบ้าน ปกติต้องสามใบ อันนี้สองใบพอนะครับต่อไปน้ำมัน power สี่หมื่นโลเปลี่ยนทีหนึ่งต่อไปหม้อน้ำ สี่หมื่นโลก็เปลี่ยนทีหนึ่งแล้วก็น้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรก สี่หมื่นโลก็เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ ก็เข้าเข้าไปหน่อยแล้วกันที่ห้าครั้งแรก
ได้
เออเลยห้าครั้งที่พี่พี่เก่งกว่าอยู่แล้วล่ะผมรู้ เกี่ยวกับเครื่องยนต์มีตรงไหนถามเพิ่มไหมครับ
น่าจะไม่มี
โอเคเอ่อรถรุ่นเก่าๆเรากดท่านี้ได้ รถรุ่นใหม่ๆนะฮะกดท่านี้ยุบเพราะว่ามันต้องดูดแรงกระแทกได้ของคนโดนชนนะครับ เราต้องยกประมาณนี้แล้วปล่อยลองเลยครับอ่ะต่อเลยครับ ก็ไฟหน้าเรียบร้อยนะครับ ติดไฟสูงไฟต่ำอันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับอ่ะค่อยๆเดินดูรอบคันฮะตัวเก่าๆเนี่ยมันจะมีเอ่อไอตัวเนี้ยสองสองสองขีดนะฮะอันนี้มันจะมีเส้นสายอยู่เป็นสี่สี่เส้นนะครับ ฟิล์มก็ไม่ได้รับปากไว้อยู่ดีๆก็ให้มานะครับ เป็น บี เอ สามสิบ เป็นฟิล์มของรถแต่งนะครับครับปิดสุดเลยครับ ได้ไหมครับผมอ๋อแต่ว่าล็อกอยู่เปิดเลยครับผมโอเคนะครับ ทีนี้ช่างรู้อยู่แล้วล่ะไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าล็อกเด็กนะครับ
ใช่ฮะ
อ่า ถ้าอย่างนี้ข้างในเปิดไม่ออกข้างนอกเปิดออกอ่าแต่ถ้าข้างล่างเปิดออกทั้งสองฝั่งนะครับ รุ่นนี้ดูอุปกรณ์แล้วก็มีฟิล์มดำช่างต้นบอกว่าเอาฟิล์มตัวนี้ อันอันนี้นอกเหนือนะ อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท อันนี้ให้ต่างหากนะครับอ่าแต่มันเปลี่ยนเป็นส่วนลดไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ไปโทษนะขโมยร้านเข้ามา ที่เหลือช่างต้นบอกเอาส่วนลดอย่างเดียว ผมแต่งเองครับผมอ่ะต่อเลยครับ ช่างต้นเชิญนั่งครับ เอาเอามือถือมาไหม
มือถือ
มือถืออ่ะแบบที่หนึ่งนะครับ แก้วเล็กวางนี่เลยนะครับ แบบที่สองแก้วกลางอ่ะวิ่งได้อีกสองร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ผมวิ่งมาตั้งวันที่ให้แล้วนะ ผมวิ่งมา สิบเอ็ดจุดสอง โลลิตร ตกโลละดีว่าสามบาท เพราะตอนนี้เบนซินมัน เอ้ย ดีเซลมันโล ลิตรละ สามสิบสามสิบสาม
สามสาม
นะครับ เอ่อ ตรงนี้เสร็จละ เดี๋ยวเล่นหน้าจอนิดนึง ครับผม ก่อนค้นหาอุปกรณ์มือถือเครื่องนี้ชื่ออะไรครับ
R P O N
อันนี้มันจะเขียนว่า Car Audio นะครับ
Audio
ครับ เจอกันไหม เอ่อ ไปรูปเฟืองอ่ะ ตั้งค่า บลูทูธ
มากสอนทุกภาษาเลยครับผมเรียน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 ภาษา
อ่ะ ครับ
เรียนเรียนเรียน
คือ ครับผม นอกจากเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเนี่ย มันจะมีพิเศษเขาเรียกว่า Android Auto อ่ะ อันนี้มันจะใหม่นิดนึงนะครับ Android Auto ก็คือแอปบางอย่างที่เขาอนุญาตยิงขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือแผนที่ครับพี่ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ผมโทรหาแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวกดรับสายจากตรงนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ทุกคนได้ยินผมไหม ครับ อ่า ระวังความลับรั่วไหลนะครับ โทรมาได้ยินทั้งคันนะครับผม ครับ กดวางได้เลยครับ บอกว่า ตามกฎหมายเลยนะ เขาบอกว่าวิ่งได้เฉพาะตอนมีแดด หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ครับ
นะครับ ถามว่ากลางคืนวิ่งได้ไหม คำตอบคือผิดกฎหมาย
กด
แนะนำนะฮะ ค่าปรับคือสีเทาสองใบ เราให้สุภาพสตรี ต้องเพิ่มนะครับ ก็คือเวลาเราเข้าสู่เนี่ย เราแจ้งตัวเลขสองตัว
ลิงก์
ตัวเลขแรกก็คือเลขบัตรประชาชนคุณพ่อ อ่า ตัวเลขที่สองก็คือเบอร์มือถือเบอร์เนี้ยครับ
แม่วันนี้แดดเป็นใจจริงๆร้อนมาก
แดด
ผมยังกลัวว่าฝนตกแล้วจะไม่ได้ปล่อยรถซะอีก
รอรถเลยเลยโทรให้พ่อมาพ่อมาถึงเมื่อเช้า
เยี่ยมเลยครับ ขอโทษนะครับ คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
เออห้าสิบห้า
ขอขอซื้อนะ หมายถึงผมจะซื้อหวยห้า
อ๋อ
<laughs>
เออห้าสอง
เอาเอาดีๆ ผมเลขเครื่อง
ห้าสองห้าสอง
นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้วันที่สิบ
ก็จะมีให้เลือกสิบเดือน เดือนหน้ากรกฎาคม สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้ากรกฎาคม
เดี๋ยวจะจะไอ้นี้ด้วย
ให้เลือกประมาณสี่วันเนี่ยครับ
แล้วก็ไอ้ไอ้ที่ว่าส่งเอกสารนะเดี๋ยวจะต้องแจ้งทางธนาคารอีกทีว่าให้ส่งไปที่บ้านเลขที่นี้นี้ ใช่ไม่
ในคลิปหน้าเราจะมาสัมภาษณ์ช่างต้นช่างเทพแห่งพัทยากันนะครับ เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์กันได้เลยครับ